นี่คือไกด์ที่จะพาเราไปเที่ยวนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนิดนึง
สวัสดีค่ะ ปวดตูด นั่งนานอ่ะ
แต่ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้องเฟียสเราถึงไหนแล้วเนี่ย
อยู่ขอนแก่นคนค่ะ
รถ
ไกด์เดี๋ยวไกด์จะพาไปหลงค่ะ
วันนี้ไกด์จะพาเราไปเที่ยวที่วัดนะครับซึ่งจริงๆใน plan เนี่ยมีอยู่ประมาณเจ็ดวัดป่ะเก้าวัด
วันนี้หก
วันนี้วันนี้หกวัดแต่ดูจากสภาพรถติดแล้ว <laughs> น่าจะเหลือ
เหลือวันเดียว
ไม่ใช่เหลือวันเดียว
เหลือวันเดียวค่ะ
วันที่มันรถไม่เยอะก็ไม่มาด้วยนะเออ
เอามันก็ต้องมาแบบ
มาวันหยุดยาว
ไม่ใช่ที่เขามาเพราะว่าฉันลงโพสในเฟซบุ๊ก
อื
บอกว่าฉันจะมาอีสานคนก็เลยตามมาเต็มเลยเขาอยาก
ม
ดังขนาดนั้นเลย
มาเจอเราเราดังมากไงเราเป็น influ เป็น influ
ดังขนาดนั้นเลย
คนติดตามประมาณแปดแสนล้านคน
แล้วเด็ดปะเนี่ย
แปดคน
แฟนคุณ
วันนี้เราไปที่จังหวัดอุบลราชธานีก่อน
อุดรอุดร
อุดร
กูเชื่อแล้วว่าไม่เคยอ่านอะไรเลยอ่ะเนี่ยเราส่งโปรแกรมให้ไม่เคยอ่านแล้วก็มั่วไปหมดแล้วก็ขับรถ
อีสานเหนือกับอีสานใต้คนละฝั่ง
โอเคโอเค
โอเคอย่างเดียว
อุอะไรนะ
อุบลอยู่ทางนู้น
อุดร
อุดร
อุดรธานี
อุบลไปทางทาง
อ่า
ใต้อยู่
บุรีรัมย์
แล้วพรุ่งนี้เราไปที่บึงกาฬบึงกาฬเราจะไปที่ถ้ำนาคาใช่ไหม
บึงกาฬ ใช่
ขึ้นถ้ำกี่โมงนะ
ตีห้า
เอ้าเราก็ต้องออกจากที่นี่กี่โมงอะออกจากออกจากอุดรอะ
ออกจากไหน คืนนี้เรานอนคืนนี้ไปนอนที่บึงกาฬ
ไม่เรานอนที่บึงกาฬ
อ๋อ
ใกล้เลย
ไม่ไม่ได้อ่าน
ไม่กระโจมเลยเหรอ
ไม่เคยรู้เหี้ยอะไรสักอย่าง
โอเคเดี๋ยวเราไปถึงจุดพักจุดอื่นนะฮะเดี๋ยวเราค่อยถ่ายกันใหม่
ค่ะ
บายบาย ไม่ทำหน้าอย่างเงี้ยนะ
หิวกาแฟ
แล้วมันก็ว่าจะไปรอพีที
ขับมาร้อยปั๊มไม่กินว่าจะกินกาแฟฟรีว่ามันมีบัตรใช่ไหมแล้วก็หาไม่เจอ สุดท้ายก็ต้องกินกาแฟ
ไม่ใช่ไม่เจอมันไม่มี
ราคาเต็ม แต่คนนี้พอซื้อราคาเต็มปุ๊บเต็มเลยบางคนนะ
ฝากพันไทยพี่ฝากพันไทย
ฮะ
ฝากพันไทยเลย
ฝากไว้ไทยเปิดเยอะๆนะคะ
ขาออกขาออกต่างจังหวัดเนี่ยมีมั่ง
เออมีบ้างค่ะพันไทยขาออกต่างจังหวัดน่ะ คนมันมีการ์ดเข้าใจด้วยค่ะไม่ได้มีมีแต่คนจะเข้าเข้าเมืองเข้ากรุงเทพค่ะที่จะกินกาแฟนะคนไปต่างจังหวัดเขาก็อยากกินกาแฟค่ะฝากด้วยค่ะ ฮะ
กินได้ใช่ไหม
กินได้ทำไม
สรุปว่าอร่อย
อยากเปิดลิฟต์นะ
สรุปว่าอร่อย
กัดก่อน
ฮะ
สรุปว่าอร่อย
เข้มสาขานี้ดีค่ะ
กินแม็ก
ทำไม
ถ้ากินอย่างเงี้ยทำไมไม่กินแม็ก
มันขึ้นไส้มันแต่ก่อนกินได้เดี๋ยวนี้เลิกกินแล้วมันขึ้นไส้ ก็เลยมีนมหน่อยหนึ่ง
ไม่ถ้ากินอย่างนี้ก็จะไม่อ้วนเลยไง
ไม่เป็นไรอ้วนหน่อยหนึ่ง
ไม่ถ้ากินอย่างนี้แล้วอ่ะไม่หวานเลยอ่ะ
มึงกินมึงยังอ้วนเลย เนี่ยมึงกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะได้ไม่มีโรคเออไม่เกี่ยวกับอ้วนไม่เกี่ยวกับอ้วน
อ๋อ โอเค แหมกินไม่อ้วนแล้วมึงดูมึงกินไม่อ้วนเลย
เอ้าก็ตรงไหนอะตรงไหนอ้วน
เพิ่งมากินเพิ่งมากิน
อ๋อเพิ่งมากิน
นี่อย่ามาอาบูราจี้โดนดราม่านะโดนดราม่านะ
ฟ้องฟ้องฟ้อง
เดี๋ยวทุกคนทัวร์ลงเลยไกลกองทั้งโลก มีหลายช่องทางมากออฟฟิศติดเผือกอันเดียวกัน
เขากินกาแฟไม่หวานค่ะดูหุ่นเขาบอกว่าอยากกินหวานจะอ้วนแล้วดูดูสภาพ
ไม่กลัวเขาเป็นโรคกลัวเขาเป็นโรค
ไม่เป็นเมื่อเช้าตื่นตีสามห้าสิบ
อืม
เพราะว่าเวลาตามทัวร์มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้ก็ตื่นตีสี่
หนูก็ตีสามสี่สิบ
อุ้ยเกทับ
ไม่สี่สิบจริงเพราะว่าอาบน้ำสัก
กูห้าสิบมาสี่สิบไงเกทับกูไงเดี๋ยวเราฉี่หน่อยหนึ่งก่อนแล้วก็ไปต่อ
อุ้ยหน้าสวยมากเลยในนั้นอ่ะ
นะ
พี่กองดูดิหน้าเงาวับ
เฮ้ย
อุ้ยมาไหนปลาทูเลยอ่ะ
แล้วกูต้องตัดอันนี้เป็นลงไหมเนี่ย
นะ
จะตัดสองกล้อง
มาไหนปลาทูเลย
ตอนนี้เราเข้าสู่อุดรแล้วนะคะโนนสะอาดแล้วนะคะ
เหลือที่นี่
ต่อไปเราจะเข้ากุมภาวาปี
กุมภาวะปี
กุมภาวะปี
โอเค
ถิ่นเก่านี่รู้ดีสุดเออ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้แม่งเริ่มทำหน้าที่เป็นไกด์แล้วว่ะเฮ้ย
มีอดีตดิคนเราไม่มีอดีตนะ
อดีตหนูเคยพัง
เออ
อ๋อที่อุดรธานี
เอออดีตเคยพังปะ
อดีตฉันเคยพังปัจจุบันก็พังเหมือนเดิม
เศร้าจังเลย
เออ
อย่าแรงดิหยุดแรงดิ
อะไรอ่ะ
ผัดกะเพราก่อนตอนเนี้ย
ผัดกะเพราอยู่ไหนก่อน
ต้อง
ไม่มีแท้เส้นนี้ไม่มีแล้วค่ะ อีกนานค่ะ
เออ
อ่าจิบหายแล้วเซเว่นเซเว่นไม่มี
เซเว่นแถวไม่มีเส้นนี้ยังไม่
ไม่อยากกินเซเว่นอยากกินผัดกะเพรา
อุ้ยถ้าถ้ากินเซเว่นหรอ
ไหนอยากกินผัดกะเพราเผ็ดๆไง
เราเราออกมาจากเมืองมาแล้ว
เซเว่นมันไม่เผ็ดนะแพน
นั่นเนี่ยผัดเซเว่นไม่เผ็ด
ซื้อพริกป่นใส่
ใส่พริกป่นค่ะ
เจออีกทีคือกุมภาวาแต่กุมภาวาก็ไม่ค่อยมีแล้ว เจออีกทีในเมืองเลยพี่อีกไม่กี่กิโลเอง
เออไปกินในเมืองก็ได้
อ๋อ
หิวอะไรขนาดนั้นนะ
สุดๆ
อดทนนะอีกครึ่งชั่วโมงนะ
แล้วมึงไม่ห่อออกมาจากบ้านนะมึงหิวขนาดเนี้ย
ห่ออะไรตื่นให้ทันก่อน จะได้ห่อข้าว
แต่งแต่หน้าไม่เคยหลงเรื่องกินน่ะ
มันไม่ได้ไงเราก็กินเราซื้อกินได้แต่พูดเมื่อกี้
ป่าอะไรป่าถนนหรอ
เพราะว่าถนนมัน
ใช่เขาชอบทาน
คอนกรีตนี่
มัน
คอนกรีต
แข็งแรง
ต้องเข้าใจว่าถนนเส้นนี้มันมีแต่รถบรรทุกอ่ะมันก็เลยพังเออ
เออมันต้องทำแข็งแล้วเนาะ
ต้องทำใหญ่ๆต้องทำหนาๆสิมาลาดแอปเปิลเอเป้เหมือนถนนเข้าบ้านเรา
มัน
มึงทำงานกรมทางหลวงแล้วมึงรู้ดีขนาดเนี้ย
ไม่ได้
โอ้โหไม่รู้กรมทางหลวงจะต้องอย่างนั้นเสริมเหล็ก
ไม่ อะดูดูน่ะถึงที่ดินแล้วเห็นไหม
จบกรมทางหลวงมาเหรอจ๊ะ
ทำแรดลาดแรดแรดมันมันแรดเอาเฉยๆ
แรด
เออ
เออทางลาดทางแรดยาง
แรกคืออะไร
ทางแรดทางแรดยาง
แรดเป็นเพื่อนของลาด
อ๋อ
มันแรดแล้วค่อยลาด
เป็นเพื่อนกันเหรอ
เป็นเพื่อนกัน
แล้วจะเป็นน้าล่ะ ทางลูดเนี่ยทางลูดเนี่ย
อ้าว
เรื่องอะไรอ่ะ
เอาเงียบกิ๊บ
เริ่มงงแล้ว
มันต้องมีสักมุกหนึ่งแหละว่าที่มันอาจจะแปลกบ้าง
ไม่ได้บางทีก็พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
มีมาหลายบุ๊กละ
เออ
พูดไปเรื่อยไปเปื่อย
บอกไอ้พีทีเยอะนะแต่ไม่มีอันนี้เลยเนาะ
พันธุ์ไทย
เออ
อันนี้คือเราเป็นแฟนคลับพันธุ์ไทยเลยนะ
เออ
เข้านะคะ
สปอนเซอร์ต้องเข้า
เข้านะคะ
สปอนเซอร์ต้องเข้านะคะ pantai ฉันมีบัตรสีแดงของคุณแล้วนะคะ
โทรมาได้ตามนี้
แต่หากินยากเหลือเกิน
เออต่างจังหวัดหายากแท้นายาโมมี pantai อะฉันเห็น
จริงเหรออ๋อ
เออ
มีมี
ก็เปิดแข่งกับ
แต่เราใช้การ์ดนี้ได้ใช่ไหม
อีกแบรนด์หนึ่งใช่ไหม
ใช้ได้หมดใช้ได้ทุก
ได้
ที่ใช่ไหม
ที่ใช้ได้ทุกที่
ทุกที่ทั่ว
อ๋อ
โอ้ยทุกสาขาทั่วประเทศไทยไปอยู่ไหนก่อนใช้ได้ทุกสาขาทั่วประเทศไทยค่ะไม่ใช่สมัครอยู่โคราชแล้วไปใช้ขอนแก่นไม่ได้
ประเทศไทย
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่านึกว่าในปั๊มอย่างเดียว
มันจะได้ทุกสาขา
เข้าใจปะเพราะว่าหน้ายาโมไม่ได้อยู่ในปั๊ม
มันก็มันยี่ห้อเดียวกันค่ะ
จะรู้ไหม
จะทะเลาะกันทำไม
มันยี่ห้อเดียวกันมันไม่น่าจะมีข้อจำกัดขนาดนั้นค่ะ
หรอ
ใช่แค่เรื่องอื่นเก่งฉลาด
ก็บอกกูติกูไม่รู้ใครมันฉลาดทุกเรื่องอีอ้วน
เรื่องอื่นฉลาดนี่ดอกไม่ต้องพูดไม่ต้องสอนเยอะเรื่องนี้งง pantai ใช้ด้วยกันได้ไหม
มึงไม่เคยโง่มึงไม่เข้าใจหรอก มึงฉลาดดิเกิดมามึงฉลาดมากมึงไม่เคยเข้าใจหรอกคนโง่เป็นยังไง
พันไทยเหมือนกันเนาะไม่ใช่ pantai กับอเมโอ้
มันเป็นคนละเจ้าของ
อ่ะแต่มันใช้ด้วยกันไม่ได้ถ้ามันอย่างนั้นอ่ะ
เออจะรู้ไหม
โอ้ย
กูก็เพิ่งมีบัตรครั้งแรกไหม
พันไทยนรสิงห์เฮ้
อันนั้นมันท้าย
อ๋อ อ๋อนี่คือ
เห็น
โอ้ยนอนสะอาด
กลุ่มพวกพี่แล้ว
เห็นไฟเมื่อกี้
นอนสะอาดอยู่นอนสะอาด
อุ้ยมีความสะอ
มันสะอาด
อ๋อ this is non art Okay it's non art
าด อืม
เนี่ยเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษ
It's cleaning hill
โนนสะอาด
ดูสะอาด อ๋อ cleaning cleaning hill no
ภาษาอังกฤษเหรอ
เออก็ cleaning ไง cleaning สะอาด
Cleaning Hill เออเนินสะอาด
hill แปลว่าเนิน
แรงมาก
แรงมากกูเพิ่งรู้ภาษาอังกฤษนะเนี่ยว่าวัดไหนเขามีโรงทานก็แวะประหยัดทริปเรามันประหยัดเข้าใจไหมเราต้องประหยัดก่อน
cleaning hill ดีนะ
แวะลงเจ
เก็บแล้วอ่ะ
อ๋อ
ทานเก็บแล้วเนี่ย
แวะลงเจ
เออมีไหมลงโจลงเจอะไรก็แวะ
โอเค
มันสายแล้วลงทานเขาเก็บกันหมด
กำหนดการต้องมาถึงวัดแต่แปดโมงมึงโล่งมึงดูดิมึง
เออ
สิบโมงยี่สิบ
ดูสิบโมงครึ่งยังไม่ถึงวัดเลยจ้าครึ่งทางยังหนูยัง
ยังใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อากาศดีนะท้องฟ้าสีฟ้าอยู่นะ
เออ ใช่
เมฆครึ้มขนาดนี้เฟียสเทาขนาดนี้
นี่ทางนี้สีฟ้า
อ๋อ
เดี๋ยวฟ้าก็เปิดฟ้ากำลังจะ
เออ
อ๋
เปิด
ฟ้ากำลังเปิดให้เรา
อ
เนี้ย
ก็ครั้งแรกจะตกใจเอาเฟียสพูดภาษาอีสานได้ด้วยเหรออย่างเงี้ย
อืมครับ
เพราะว่าคุยกับแม่อะไรก็เห็นพูดภาษากลางไง
อ๋อแม่พี่เพชรพูดภาษากลางเตะ
บ้านเขาคุยภาษากลางกันหมดเลย
แต่ก็พูดอีสานบ้าง เวลาสูง
เวลาเขียด
เวลาซีโร่อะ
เออ
เขาจะพูดภาษาอีสานกัน
เวลามอหอเหรอ
เออ
You know ฝรั่ง you know zero
you know zero
Yeah.
คนอีสาน zero แล้วนะ
เอออย่าให้คนอีสาน zero นะเธอ เข้าใจไหมเนี่ย
น่ากลัวเหรอ
ว้าย
ศูนย์มันศูนย์ zero แปลว่าศูนย์เล่นมุกภาษาอังกฤษกัน
แม้แต่แม้แต่ตัวเลขก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษกูงงมากไม่ต้องเรียนแล้วแหละภาษาอังกฤษอ่ะ
ไม่รู้ รู้ว่า zero แปลว่าศูนย์แต่แบบว่า
นับหนึ่งถึงสิบได้ยัง
ได้ได้ one
อ่า
ถู
two
อ่า
three four
เออ
five
เออ
six
เออ
seven
เออ
eight
อืม
nine
อืม
ten
ศูนย์อะ
Zero
เออเมื่อกี้ไงเพิ่งรู้ดิ
เออ
รู้นานแล้วแต่ว่าโมโหเหรอศูนย์น่ะ
อ๋อ
กระสุนไงโมโหไง
ใน eleven ถึง twenty ดิ
ไม่ได้ eleven twelve thirteen
เออ
fourteen
เออ
fifteen
เออ
sixteen
เออ
seventeen
เฮ้ย
eighteen
โอ้โห
nineteen
นั่นแน่
twenty
โอ้ยอย่าปล่อยมือ ไม่ต้องไปชมเชยเมียขนาดนั้นค่ะไม่ได้ชมเชยแค่น้ำนี่ไม่ต้องชมเชยค่ะไปตบมือให้ลูกค่ะ แหมตบมือขับรถ ดีใจอมชมเมียแต่อีกห้าคนโอ้นั่งตัวเก่ง
support support เห็นไหม support เบเวอร์ระดับหนึ่ง
support เมียมาก
support สุดๆ
อืม ลูกนับได้กูไม่เห็นดีใจขนาดนี้งงมาก
อ่าตลกอ่ะ
นี่ก็ จะเป็นครั้งแรกที่ได้กินจังโก้นะครับ จังโก้คืออะไรนะ
จิงโจ้
เป็นเหมือนผัดเป็นเหมือนผัดกะเพราแต่ว่าใช้เนื้อเปื่อยแล้วก็ใช้ใบโหระพาแทนกะเพรา
เออ แล้วก็มีเขามาบอกว่ามีโขกอะไรก็ไม่รู้เข้าไปอีก
เอ่อมีตะไคร้
อืม
พริกกระเทียมอะไรพวกเนี้ย
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้กินจังโก้ซึ่งที่ว่ามันน่าจะรสชาติเข้มข้นกว่าผัดกะเพรา
เวอร์
หอมหอม
ไม่เพราะเขาโขกไง
แม่มันโขกไปอะไรบ้างนะ
โขกมันก็จะทำให้
ตะไคร้อะไรนะปาจังโก้อะ
ใช่ใช่ผัดผัดเพี้ยผัดเพี้ย
เออมีเพียด้วยเพียขม
โอ้ใส่เพียด้วย อ่ะเพียสุกใช่ไหม
อืม เพียที่มันขึ้นตามหญ้าตามข้าว
ถ้ามันอร่อยจะทำไงล่ะทีเนี้ย
คนละเพีย ก็มากินอีก
อันนั้นอันนั้นเพี้ยแดงผม
อ๋อ
ซึ่งแม่เปิดมาพันปี
แม่ขายข้าวมาร้อยกว่าปีแล้วเหรอรู้จักมั้ย ขายมาข้าวดูสิร้านนี้ขายมาร้อยกว่าปีค่ะรับประกันความอร่อยค่ะ
แต่ว่าผัวได้คนเดียวเอง
อืม
ไม่ได้
แม่แรงอ่ะ
แม่เฮ้ยเวลาไปเป็นไกด์จริงๆก็เป็นแบบนี้เลยนะ
ในอุดรมี
อ่า
เราเป็นตัวตนเรา
เออไอคลิปที่ก่อนหน้านี้ที่ถ่ายมาคือ
สร้างภาพ
คือไม่ใช่ตัวเราจริงๆแล้วคือเนี่ยเนี่ยคือตัวเราจริงๆเราออก
ก็เลยปฏิญาณว่าหลังจากนี้
จะไม่เป็นไกด์แบบสวัสดีค่ะวันนี้จะพามาดูพี่ฝากด้วยนะเรื่องขยะเวลาไปที่ไม่เอาค่ะมันไม่ใช่ตัวกูนะคะตอนนี้ตัวกู
ห้าสี่สามสอง
อุ้ยมาก่อนเลยค่ะ
ของใครอ่ะ
ดูดีดูดูอาหาร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ผัดกะเพราเนื้อ
ผัดกะเพราเนื้อ
พริกเยอะๆฉ่ำ
โหดูพริกดิ ตาย
ๆอาหารเช้า
อาหารเช้า
ที่ดี
มื้อแรก
อุ๊ยมันต้องอร่อยแน่เลยจากกิน
มันได้กลิ่นหอมเลยอะ
มือแรกตอนสิบเอ็ดโมง
อืม เฮ้ยแต่หอมจริง
สะใจเธอแล้วเนี่ย
คนมองเห็นนะใครเป็นคนมองเห็น
นี่นี่ใครเป็นคนเห็นร้านนี้อ่ะ
เฟียส
เห็นหุ่น
แล้วแล้วเขาเรียกคนสวยรู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นคนสวยเขาอาจจะเรียกเฟียสก็ได้
นะ ก็ แม่บอกดังๆว่าใครสวย เดินลงรถมาแม่บอกสวยจังเลย ฉันหนูสวยที่สุดใช่ไหมแม่ ถ้าแม่ไม่บอกหนูสวยสุดหนูจะพังหม้อข้าวแม่นะคะ หนูชอบหม้อข้าวแม่มากร้อยปีอ่ะรสใช่วันละ
อันนี้อะไรครับ
จังเกิล
เฮ้ย
อุ้ย
นี่อุ้ยโห
เนื้อเด้งมาก
อุ้ยดูเนื้อเด้งดิไอ้เอาไปเอาจานเออเออเออ
ดิเนื้อมัน จานตก
แตก
โอแตกเลย
อ่ะอันนี้คือเผ็ดน้อยลอง
น่ากินจริง อ่ะ ลองดูค่ะ
ต้มซุป
เป็นยังไง
อืมอร่อยว่ะ
เดี๋ยวต้องไปทำให้กินแล้วป่ะ
เฮ้ย อร่อยกว่ากะเพราว่ะ
แกะสูตรแกะสูตร
มันคล้ายๆอ่ะอ่อมแน่เลยอ่อมเวอร์ชั่นผัด
อืม
หรอ แกงอ่อมเพียเวอร์ชั่นผัดอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฉันไม่รู้ไงฉันไม่กินเนื้อ
มันก็ไม่ติดขมแบบว่าขมเพลี้ยนะ
แต่ก็ขมหน่อยเหรอ
นิดนิด
อ่อม
มัน มันจะนุ่มๆกรึบ
อืมอร่อยมาก
ๆดี
อยากชิมอ่ะอยากชิม
อ่าลอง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 
ไม่กินเนื้อ
เสียใจวะ
อ่ะนี่ลองลองลอง
ฮะ
ถูกมาก
ฉันไม่กินเนื้อวัวไง
แกงอ่อมเวอร์ชันผัด
ดีเลยอ่ะ อืมอืม
แล้วมันได้กลิ่นแบบสมุนไพรเต็มๆอ่ะ
ใส่ตะไคร้ใส่เลยใช่ไหม
อืม
อืม
เออ
อืมอร่อยอ่ะ อร่อย
เคยกินไหมคะ
อร่อยครับ
อืม
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
อืม
มันเข้ากันกับรีเจนซี่นะ
เหรอ
เอาละไม่ได้ขับรถแล้วกู
<laughs>
ไม่ต้องกินแบบว่าเผ็ดมากก็อร่อยคือปกติถ้าผัดกะเพราอย่างผัดกะเพราเนื้อ ที่มันต้องเผ็ดมากๆเพราะว่ามันจะดับกลิ่นคาวเนื้อใช่ไหมแต่อันเนี้ยไม่จำเป็นก็ไม่ไม่คาวนะไม่มีกลิ่น
อ่า
ใช่
มันได้กลิ่นแต่สมุนไพรเลย
อืมแล้วมันก็
อืม แล้วมันขมไปลายๆนิดนึง
มี มันจะมีอารมณ์แบบกรึบๆแต่ก็ไม่ได้แข็งด้วยนะเออดีอ่ะมันเป็นอารมณ์ที่เป็นเป็น
อืม
texture ที่บอกไม่ถูกว่ะ
อืมนิ่มๆมันๆ
อืมอืม เส้นกุมภาวาปีนะขับมาปุ๊บ สังเกตซ้ายมือนะ มันจะมีเขียนว่าไก่ย่างวิเชียร
อืมไม่เหลือกินหมดเนี่ย
แม่ชื่อร้านนี้ใช่ไหม นั่นลินใช่ไหม
อ่า อ่า อ่าครัวทุ่งทอง
ครัวทุ่งทอง
จ้ะ
มาต้องกินนะอร่อย ครับแล้วตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงแล้วนะครับวัดหลวงตามหาบัวนะครับ <coughs> วัดป่าบ้านตาด เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะฮะ ไปแต่ที่ตอนนี้คือ เขาเขาเดินเข้ากันไปแล้ว
เราคลิปแล้วล่ะ
นี่โอ้
จิกกี่นะใช้คำว่าจิกกี่ ก็คือ ถ้าเป็นผู้ชายเรียกว่าอะไร
จิโก
จิกโกแต่พอเป็นผู้หญิงปุ๊บจิกกี่ มันจะมีความน่ารักนะจริงๆแล้วคือ การแต่งตัวที่เอวลอยเนี่ยเขาจะเรียกจิกกี่ซึ่งมัน มันไม่เหมาะสมกับการมาเที่ยววัดอยู่แล้ว
อ่า
อืม
โอเค
จริงๆแล้วการที่จะไปมูตามที่ต่างๆนะ สิ่งที่ต้องมาก่อนเลยก็คือวัดที่เป็นพุทธศาสนามาสักการะพระพุทธรูปนะคะหรือพระประธานของวัดก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้ทริปนี้ของเราอะจะไปในสายของเทพ นะคะแล้วก็ไปในสายของพญานาคอะไรเงี้ยซึ่งเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นพระพุทธศาสนาจะต้องมาก่อนนะครับพระพุทธรูปหรือพระเกจิอาจารย์นะคะซึ่งวันนี้เราก็ มาที่นี่เป็นที่แรกนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลหลังจากนั้นก็จะไปตามพื้นที่ต่างๆที่ ที่เราสมควรจะไปมูกันนะเดี๋ยวติดตามกัน